สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะมิสลาเอมทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็คนที่ชื่นชอบน้ำหอม แล้วก็อยากได้น้ำหอมกลิ่นหรูๆนะคะ ไว้ติดตัวแล้วก็ไว้ใช้กันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในซีรีส์ของ 10 น้ำหอมกลิ่นหรูที่ควรมีไว้ในครอบครองนะคะ แล้วก็วันนี้อาจารย์ก็มีผู้ช่วยนะคะ ที่สุดแสนเป็นคนเก่งคนน่ารักของอาจารย์คือน้องลอตเต้นั่นเองนะคะเป็นเลขามือขวาของอาจารย์
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อน อาจารย์เนี่ยเรื่องพลังงานเนี่ยถนัดมาก ถ้าบอกว่ากลิ่นไหนพลังงานยังไงโอเคได้ แต่ถ้าแบบมาจำไว้ตัวเนี้ยผสมอะไร
สมอะไร กลิ่นเป็นประมาณไหน
มีเบอร์กามอตไหมมีพิมเซนมีการอะไรอะไรไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
จำไม่ค่อยได้นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลอตเต้ก็จะมาช่วยนะคะเพราะว่าเธอก็จะแบบว่าเป็นคนที่มีเขาเรียกมีความสามารถพิเศษเนาะ
กันแยกแยะกลิ่นนิดนึง
โอเค <laughs> ไม่ใช่แค่เรื่องกินอย่างเดียวนะคะ เรื่องกินด้วยค่ะ
<laughs> ต้องพิถีพิถันนิดนึงนะคะเพื่อเลือกสิ่งที่ดีสำหรับเรานะคะ
โอเคโอเคนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา น้องลอตเต้วันนี้เราเริ่มมาต่อซีรีส์ด้วยกลิ่นที่ 6 ถึงกลิ่นที่ 10 กัน
ได้เลย
นะ โอเค ก่อนที่จะไปชมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยนะคะ และถ้าใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ดๆ กิจกรรมโดนๆก็อย่าลืมติดตามกันทาง Facebook และทาง Line Official ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้นะต้องบอกว่าใครนะคะที่เรียกว่าขี้อายเนาะขี้อายนะคะแล้วก็แบบไม่รู้จะบอกรักคนที่เราแอบชอบหรือว่าคนที่รักยังไงนะคะต้องบอกเลยว่าบอกด้วยเบอร์ 6 ค่ะ Marry Me อยากให้น้องลอตเต้เล่าให้ฟังนิดนึง อะไรคือกลิ่นอะไรที่แบบว่าหนูได้กลิ่นแล้วโดดเด่นขึ้นมาหรอ
อย่างแรกนะคะต้องบอกว่าส่วนประกอบหลักของเบอร์6เนี่ยค่ะคือเด่นเลยเขาจะเป็นส้มแมนดารินนะคะแล้วก็ดอกส้มรวมถึงมีของมะกรูดนะคะผสมอยู่ด้วยแล้วก็กลิ่นที่โดดเด่นมาก็คือจะมีความเปรี้ยวอมหวานสดชื่นนะคะแล้วก็มีส่วนประกอบของพิมเสนเข้าไปนิดนึงเพื่อให้รู้สึกว่ามีความ เซ็กซี่เร่าร้อนอยู่ในของเบอร์นี้นะคะฉะนั้นใครที่แบบว่ากำลังเพิ่งแต่งงานใหม่หรือว่าอยากมีข่าวดีสละโสดก็ส่วนใหญ่จะเอาเบอร์6เนี่ยแหละค่ะไปใช้ฉีดกันก็จะมีข่าวดีกลับมาทุกรายเลยค่ะ
โอเคนะคะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนนะคะเรื่อง Marry Me เนี่ยคือแว็บแรกที่อาจารย์ได้กลิ่นน้ำหอมเนี่ยคือไม่รู้หรอกว่ามันคือส่วนผสมอะไรบ้างแต่ว่าพลังงานของมันเนี่ย ที่แบบมัน feeling ขึ้นมาเลยนะ
ค่ะ
รู้สึกขึ้นมาเลยเนี่ยมันเหมือนกับมันเป็นส่วนผสมที่มันหลากหลายอะ หลากหลายแล้วมันก็แบบเอามาแบบลงตัวกันได้แบบ
ลงตัวใช่ค่ะ
โอ้ มันก็เหมือนแบบชีวิตความรักเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมเหมือนเวลาที่เราอยากจะขอใครแต่งงานเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะเป็นยังไงลูก
เขาต้องแบบผ่านมรสุมกันมาพอสมควรเพื่อเป็นบทพิสูจน์ว่าอันนี้คือคู่ที่คุณจะใช้ชีวิตไปอีกหนึ่งปีใช่ค่ะ
ด้วยกัน เป็นคู่รักกันอะไรเงี้ยเพราะว่าความรักมันก็จะมีทั้งทุกข์แล้วก็มีทั้งสุขใช่ไหมแต่ในเมื่อวันวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แหละคือคนที่เราอยากอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตนะเราก็แบบว่า
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
Marry Me เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความหอมของเขาเนี่ยมันจะออกหรูดูไฮโซด้วย
ใช่ ถูกต้อง
นะคะแล้วกลิ่นนี้เนี่ยอยากให้น้องลอตเต้บอกนิดนึงว่าเหมาะสำหรับเวลาที่เราใช้ทำกิจกรรมอะไร
กลิ่นนี้ต้องบอกว่าจริงๆจะเป็นแบบ everyday look นะคะ จะฉีดไปแบบทำงานประจำวันก็ได้ หรือมีนัดสำคัญที่แบบว่าวันนั้นงานนี้คือต้องสำเร็จเป็นของเรานะคะ หรือว่าใครที่แบบว่ามีแฟนอยู่อยากเซอร์ไพรส์แฟนนะคะ แบบอาจจะไม่ต้องซื้อของขวัญอะไรมากมาย ก็ซื้อน้ำหอมตัวนี้ค่ะ Marry Me ไปเซอร์ไพรส์หรือขอแฟนแต่งงานก็ได้ หรือว่าจะเป็นในคืนพิเศษก็ฉีดกลิ่นนี้ไปนะคะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
ค่ะ
สำเร็จได้ดั่งใจหมายเนาะโอเค
ใช่ถูกต้องค่ะแล้วก็อยากรู้ว่าในของเบอร์6 Marry Me นะคะอาจารย์ในแง่ของพลังงานเป็นยังไงบ้างอะคะ
ต้องบอกอย่างนี้นะคะสำหรับ Marry Me เนี่ยพลังงานที่อาจารย์ใส่นะคะ Marry Me มันเหมือนกับว่าเราขอใครแต่งงานถูกไหมแต่กรณีที่เฮ้ยเราไม่ได้แบบ
ค่ะ
กำลังขอใครแต่งงานแต่เรากำลังมีสิ่งที่เราต้องการให้มันสำเร็จ
อืม
อะไรที่เราต้องการให้สำเร็จเช่นสมมติว่าวันนี้ เราจะไปดีลงาน เราไปคุยงานหรือว่ามีนัดสำคัญที่เป็นดีลแบบที่มันต้องจัดการเนี่ย
โหเยี่ยมเลยค่ะ
อาจารย์ก็จะใส่พลังงานของความสำเร็จ
อือหือ
ของความแบบ Marry Me นี่มันเหมือนกับ จุดเริ่มต้นของชัยชนะ
อืมอ่า
การแต่งงานนี่มันไม่ใช่ว่า the end of the life ใช่ไหม
มันเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างแบบว่าสุขสมบูรณ์นั่นคือความหมายของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานแห่งความสมบูรณ์ ความสุขและชัยชนะถูกบรรจุอยู่ในกลิ่นนี้สรุปว่าใครที่ต้องการนะดูหรู
อืม ค่ะ
ดูไฮ
อืม
ทำกิจกรรมทั้งเรียกว่าภายในนะคะก็คือแบบอยู่บ้านก็ฉีดได้นะคะเพราะว่ากลิ่นไม่ฉุนกลิ่นฉุนไหม
ค่ะ ไม่ฉุน ไม่ฉุนเลยค่ะ
ไม่ฉุนเนาะโอเคแต่อย่างน้องลอตเต้เป็นคนที่ก่อนหน้านี้ก็เห็นแล้วว่าเป็นคนแพ้น้ำหอม
แพ้น้ำหอมค่ะ
ใช้ยี่ห้อมาหลายหลายหลายยี่ห้อก็ใช้ไม่ได้
คือไปลอง หลายแบรนด์ต้องบอกตามตรงว่าบางแบรนด์นี่คือพอฉีดแล้วมันจะรู้สึกคันแขน
อืม
หรือบางแบรนด์นี่คือได้กลิ่นแล้วมันจะมีอาการเหมือนภูมิแพ้ขึ้นค่ะน้ำมูกไหลอะไรอย่างเงี้ยคือหลายคนก็ถ้าเคยเป็นจะเข้าใจความรู้สึกนี้เลย
อืม อืมอืม
แต่พอมาลองของแบรนด์ลาเอมค่ะบอกเลยว่าอาการเหล่านี้ไม่มีทางเกิดขึ้นกับเราเลย ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้ทุกวันนะคะแล้วก็โดยเฉพาะวันที่เรารู้สึกว่า อยากมีอารมณ์ของความ เต็มเปี่ยมมีความสุขนะคะแล้วก็บอกทริคไว้อีกนิดนึงนะสำหรับคนที่ทำการค้าขาย
อืม ค่ะ
ทำธุรกิจ6นี่มันเป็นเรื่องของความรัก
อืมค่ะ
เสน่ห์แล้วก็เงินตรา
อื ม
เป็นเรียกว่าตามหลักของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเลข6เป็นแบบนั้นนะคะ
อืมค่ะ
ดังนั้นใครที่เป็นดารา
อ่า
ดาราเนี่ยเห็นไหมแบบ
ทำงานในวงการ
ทำงานในวงการนะหรือว่าเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับของสวยๆงามๆ
ค่ะ
ขายเพชรขายพลอยทำจิวเวลรี่ขายแบบว่าครีม
เครื่องสำอางออนไลน์อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อ
อย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่นะคะเกี่ยวกับความสวยความงามอันนั้นเนี่ยสามารถใช้ได้เลย
ค่ะ
รวมทั้งใครที่อยากบอกรักใครอย่าลืมบอกรักด้วยลาเอม Marry Me ค่ะ